อ้าวไม่มีผ้าเช็ดตัวอย่างนั้นเหรอ พ่อหาทางออกได้เสมอผ้าม่านอันนี้ก็ซับน้ำได้เหมือนกันล่ะนะ ที่รักขานี่คุณทำอะไรคะนั่นเคล็ดลับของผมก็ใช้ได้เหมือนกันแหละนะคุณเอ๋ย มีผ้าเช็ดตัวสะอาดสะอ้านอยู่ในตู้ค่ะคุณ พ่อฮะเรามาเล่นกันเถอะฮะ ก็ได้ ทิ้งตัวลงมาสิลูก เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพ่อจะรับลูกเอง ว้าวว้าวสนุกจังเลยฮะพ่อคราวนี้ก็ลูกรับพ่อนะโอเคไหม พร้อมหรือยัง เอ๊ะที่รักอ้าวแม่ฮะ ที่รักขา ขอโทษนะฮะพ่อ พ่อรักลูก พ่อฮะ มีอะไรเหรอจ้าลูกจ๋า ไฟกลางคืนของผมพังฮะผมกลัวความมืดฮะพ่อ อ๋อพ่อนึกอะไรดีๆออกละ เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนี่ไงตู้เย็นคือไฟกลางคืนที่ดีที่สุดแล้ว ฝันดีนะครับลูกรักของพ่อ แม่ฮะแม่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะฮะแม่ก็ชอบไฟกลางคืนดวงนี้เหมือนกัน ที่รักคะ ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกันคะเนี่ย จานสกปรกซกมกแถมลูกก็แสนจะสกปรกจ้าตินขาล้างจานแล้วก็อาบน้ำให้ลูกเดี๋ยวนี้เลยนะคะ อ๋อพ่อมีวิธีเจ๋งๆแล้วล่ะลูกเอ้ย ว้าวเยี่ยมมากเลยค่ะที่รักค่ะ เราอาบน้ำกันเฉยๆ ล้างจานสิลูกเร็วเข้าเร็วๆ ลูกเรากำลังถ่ายคลิป TikTok อยู่นะ ฉันมีวิธีที่จะทำให้มันสนุกสนานและก็มีประโยชน์แล้วล่ะคุณเอ้ย ลูกรักจ๊ะจ๋าลูกใส่ถุงเท้าวิเศษนี้สิจ๊ะทำไมล่ะฮะแม่ เต้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะลูกจ๋าอย่าหยุดเชียวนะเต้นแล้วก็ขัดพื้นไปด้วยเลย <laughs> โอ้ลูกรักของพ่อลูกปวดฟันเหรอ มาเรามาถอนฟันกันดีกว่าเนอะตอนนี้เลย ได้กับประตูน่ะดีกว่าหมอฟันอีกนะลูก ไม่เอาฮะผมกลัวฮะพ่อ โอเคดูสิว่าพ่อมีอะไรปืนเนิร์ดไงตกลงไหมฮะพ่อตกลงฮะ เล็ง ยิง ฟันของลูกออกมาแล้ว พ่อฮะพ่อดึงผิดซี่แล้วฮะพ่อสับสนไปหมดเลยอายายไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเรายังมีกระสุนอีกเพียบเลยอย่านะฮะพ่อ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ้าลูกจ๋า อาหารเช้าของลูกมาแล้วจ้า ไม่เอาฮะแม่ผมไม่อยากจะกินไข่ฮะโอเคจ้ะลูกเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนให้นะ นี่จ้ากินให้อร่อยนะจ้าลูกจ๋าซิมเปิลนิปเปิลไง โห ผมชอบแบบนี้มากๆเลยฮะแม่ อาหารเช้ามีอะไรโอยผมอยากจะได้ซิมเปิลนิปเปิลเหมือนกันครับ
Okay.
งั้นก็เอาซิมเปิลนิปเปิลที่เหลือไปก็แล้วกันค่ะที่รักค่ะขา ครับขอบคุณมากๆเลยครับที่รัก หอยผมไม่หิวเลยอะอยากจะเล่นโทรศัพท์มากกว่า ลูกรักเอาโทรศัพท์มาให้พ่อมา เล่นโทรศัพท์อีกแล้วนะเราเนี่ยเอามานี่เลย เอาโทรศัพท์นั่นมาให้พ่อแต่พ่อ ผมมีวิธีป้องกันโทรศัพท์แล้ว หลับเลยฮะพ่อหลับเลยผมจะได้เอาโทรศัพท์กับรองเท้าของพ่อไป ถ้าพ่ออยากจะได้ก็ลองมาเอาสิฮะ เฮ้ยไอ้เจ้าหนูเอาโทรศัพท์ของพ่อกลับคืนมานะ โอ้ยปะโถ เจ็บชะมัดเลยโทรศัพท์เป็นของผมแล้วฮะ ลูกชนะอีกแล้วมันไม่ยุติธรรมเลยพ่อก็อยากจะชนะบ้างเหมือนกันนี่ลูก หนุ่มๆจ้าอุ๊บย ห้ามเล่นเกมจนกว่าจะทำการบ้านเสร็จนะ เอาล่ะจ้ะนี่เลยลูกรักนี่เลย โอ้กำลังขมักเขม้นกันอยู่เลย เยี่ยมมากเลยจ้าทั้งสองคน E7 ลูกทำเรือรบของพ่อจม ทำไมลูกชนะอยู่เรื่อยเลยเนี่ยฮะ แล้วพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์จบแล้วจ้า ฝันดีนะจ้าลูกจ๋า แม่ฮะ โอ้ยโอเคจ้า นิทานอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ หลับซะนะจ้านะจ้านะจ้า ไม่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 พื้นอย่าสั่นเชียวนะ โอ้ยแย่แล้วแม่ฮะ โอเคจ้านิทานอีกเรื่องหนึ่งก็ได้จ้า หลับให้สนิทนะจ้าลูกน้อยของแม่จ้าจ๋า โอ้โหไอเดียนี้เจ๋งมากเลยค่ะที่รักค่ะ อ๋อย พ่อฮะ พ่อฮะผมขอตั้งหน่อยฮะได้สิลูกอันนี้นะพอไหมเอ่ยผมจะเอาไปทั้งหมดเลยฮะ ไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้ลูกจะต้องหาเงินใช้ด้วยตัวเองก่อน ใครอยากจะกินพิซซ่าบ้างเอ่ย งั้นเอาเป็นว่ากดสั่งเลยดีกว่า นี่ลูกๆพ่อมีแผนการจริงๆแล้วล่ะว้าวแผนการสุดยอดมากเลยฮะพ่อ ก๊อกก๊อกพิซซ่ามาส่งแล้วฮะจ่ายเงินมาด้วยฮะอะไรกันแค่นี้ จ้าขอบใจจ้า เลขสุดท้ายคือ33เย้เย้เย้ ฉันถูกลอตเตอรี่เรารวยกันแล้ว เออกระดาษสี่เหลี่ยมใหม่นี่ ที่รักครับผมถูกลอตเตอรี่ครับมานี่สิเร็วๆลอตเตอรี่ของผมหายไปไหนก็วางไว้ตรงนี้นี่นะ ลูกเห็นลอตเตอรี่ที่มีตัวเลขของพ่อบ้างหรือเปล่า แต่ผมตัดการ์ดที่มีหัวใจมาให้พ่อฮะผมรักพ่อนะฮะ พ่อก็รักลูกเหมือนกัน หนุ่มๆจ๋ากินให้เยอะๆเลยนะ อีแหละบรอกโคลีอีกแล้วลูกรักพ่อยกให้ลูกเลยพ่อฮะมันไม่ยุติธรรมเลยนะฮะก็พ่อกินเสร็จแล้วนี่ ถึงตาเราบ้างแล้ว แม่ฮะผมกินเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะขอขนมหน่อยได้ไหมฮะ ได้สิจ้าลูกจ๋า นี่เลยจ้าเอาไปเลยจ้า หาบรอกโคลีอีกแล้วเหรอฮะ ขี้แพ้ <laughs> กินเลยจ้านมนม ลูกรัก ลูกจะต้องกินยานะจ๊ะเนี่ย ผมไม่อยากกินนะฮะ ผมไม่อยากกิน โอเคจ้า งั้นก็จับยามาปลอมเป็นน้ำอัดลมก็แล้วกัน แม่ฮะ ผมขอจิบหน่อยได้ไหมฮะ ได้สิจ้าลูกจ๋า ดื่มให้หมดเกลี้ยงเลยนะ คุณชอบเคล็ดลับสำหรับเลี้ยงลูกของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างและบอกเราหน่อยนะว่า คุณชอบเคล็ดลับไหนมากที่สุดกันเหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ